แบบฝึกหัดที่ 5 นะคะ ข้อ 1 นะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้จากเรื่องชีวิตใหม่นะคะ ก่อนจะทำแบบฝึกหัดนะคะ จะต้องอ่านเนื้อเรื่องชีวิตใหม่ให้เข้าใจซะก่อนนะคะ ค่อยทำนะคะ เริ่มเลยนะคะ ข้อ 1 ใครขับรถมารับใบโบกและใบบัว ตอบนะคะ ลุงวันนะคะ ลุงวันขับรถมารับใบโบกและใบบัวนะคะ นี้ถ้าเราอ่านนะคะ ก็จะจำเนื้อเรื่องได้ก็ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 คนขับรถรับใบโบกและใบบัว ไปส่งที่ไหน ตอบค่ะ คนขับรถรับใบโบกและใบบัวไปส่งที่ ปางช้างหลวงนะคะ ตอบเลยนะคะ ปางช้างหลวง ต่อไปค่ะข้อ 3 ทำไม เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนช้างจึงรู้จัก ใบโบกและใบบัว ตอบค่ะ เจ้าหน้าที่รู้จักเพราะใบโบกและใบบัวเป็นดาราช้างน้อยนะคะ ตอบลงไปเลยนะคะ ดารานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 ผู้ใหญ่ ไปเบิกเงินที่ไหนนะคะผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหนคะ ตอบค่ะ ผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ธนาคารนะคะ เติมลงไปเลยนะคะตรง ช่องว่างนะคะ ธนาคารนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ ดูภาพแล้วเติมคำในช่องว่างนะคะ ภาพนี้นะคะ แล้วเติมคำลงในช่องว่างนะคะ ข้อ 1 ผู้ใหญ่3คน คือ มีใครบ้างนะคะ ผู้ใหญ่3คนในภาพนะคะ ลุงวันนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ลุงวัน พ่อของภูผา และควานมิ่งนะคะ มี3คนนะคะ ผู้ใหญ่3คนที่อยู่ในภาพนะคะ คือนะคะลุงวัน พ่อของภูผาและควานมิ่งนะคะ ต่อไปค่ะเติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2เด็กสองคนคือนะคะเด็กสองคนที่อยู่ในภาพนะคะ สองคนนะคะ คือนะคะ ภูผาและน้ำใสนะคะ ต่อไปค่ะข้อ3ก๋วยนะคะก๋วยเตี๋ยวที่ผู้ใหญ่สั่งคือนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ ข้อ3ก๋วยเตี๋ยวที่ผู้ใหญ่สั่งคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ4นะคะก๋วยเตี๋ยวที่เด็กสั่งคือนะคะ เย็นตาโฟนะคะ และ บะหมี่แห้งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่เด็กสั่งคือเย็นตาโฟและบะหมี่แห้งค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ4นะคะ เขียนชื่อรสไอศกรีมที่กำหนดลงในช่องว่างและ เขียนชื่อ รสที่ชอบพร้อมเหตุผลนะคะ ทุเรียน น้อยหน่า มะม่วง ส้ม กะทิโทษนะคะกะทินะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะทุเรียน น้อยหน่า มะม่วง ส้มกะทิ มะพร้าวอ่อนนะคะอันนี้กะทินะคะ ต่อไปค่ะ ไอศกรีม เลิศรสนะคะ เติมลงไปเลยนะคะรสทุเรียนนะคะ หรือจะ สับเปลี่ยนกันก็ได้นะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ รสทุเรียน ต่อไปค่ะ รสน้อยหน่านะคะเอาคำว่าน้อยหน่าลงมาเติมนะคะ อันนี้ ทุเรียนนะคะอันนี้น้อยหน่านะคะ มาเติมต่อไปค่ะ รสมะม่วงนะคะ ต่อไปค่ะ รสส้ม ไปค่ะ รสกะทินะคะมาเติมนะคะ รสส้มนะคะเติม รสกะทินะคะ ไม่มี กะทิไม่ใช่รอเรือนะคะไม่มีกระไม่มีรอเรือนะคะรสกะทินะคะ ต่อไป รสมะพร้าวอ่อนค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ คำนี้อีกครั้งนะคะคำนี้กะทินะคะ กะทิ ไม่มีรอเรือควบนะคะ กะทิ จะสลับก็ได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ จะสลับสับเปลี่ยนกันก็ได้นะคะ ฉันชอบไอศกรีมรสกะทินะคะ เพราะ หวานมันอร่อยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าชอบรสอื่นก็เขียนรสอื่นเลยนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ เพราะอะไรนะก็เขียน ลงไปนะคะชอบเพราะอะไรเขียนลงไปนะคะ กะทิอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อออกเสียงผิดนะคะขอโทษนะคะถ้าออกเสียงผิด อ่านว่ากะทินะคะ กะทิ ต่อไปค่ะข้อต่อไปนะคะ ข้อ5อ่านและ ขีดนะคะขีดเครื่องหมายถูกนะคะอ่านและขีด หน้าชื่อสิ่งที่นักเรียนต้องการให้ใส่ในอาหารต่อไปนี้นะคะที่นักเน้นเลยนะคะนักเรียนต้องการนะคะ ถ้าชอบหรือต้องการใส่อะไรก็ใส่ตามความต้องการนะคะได้เลยนะคะ จานแรกนะคะถ้วยแรกนะคะ บะหมี่แห้งเป็นถ้วยนะคะไม่ใช่จานนะคะ ถ้วย บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งก็จะเป็น ลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นก็ขีดเครื่องหมายถูกตรงคำว่าลูกชิ้นนะคะ กระเทียมเจียวก็ขีดตรงกระเทียมเจียวนะคะ ใครชอบใส่ไม่ชอบใส่ก็แล้วแต่นะคะอันนี้แล้วแต่ละคนนะคะ เส้นบะหมี่มีต้องมีแน่นอนเส้นบะหมี่นะคะต้องใส่นะคะ ต้นหอมอย่างนี้นะคะต้องใส่นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ แล้วแต่ความชอบเขาไม่ได้บังคับนะคะข้อนี้บะหมี่แห้งถ้าเราไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่เส้นบะหมี่ต้องมี ลูกชิ้น กระเทียมเจียวอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ แล้วแต่ความชอบนะคะต่อไปค่ะ เย็นตาโฟนะคะเย็นตาโฟ ซอสแดงนะคะซอสแดงต้องใส่ น้ำซุป น้ำซุปก็ขีดลงไปเลยนะคะ น้ำซุปหรือซอสแดงก็ขีดถูกขึ้นไปนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะเส้นก๋วยเตี๋ยวต้องใส่ก็ต้องขีดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเลือดหมูนะคะ อยากใส่ก็ใส่หรือไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขีดนะคะถ้าจะใส่ก็ขีดได้นะคะผักบุ้ง ใส่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเขาเขียนบอกว่า นักเรียนต้องการ นะคะ แสดงว่า ผู้ที่ทำ แบบฝึกหัดต้องการจะใส่อะไรก็ใส่นะคะ แต่อย่าลืมส่วนสำคัญของ แต่ละถ้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ หมูสับนะคะ ลูกชิ้นจะใส่ก็ขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะหมูสับ ถั่วงอกนะคะถั่วงอกหมูสับ ลูกชิ้นขีดเลยค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องใส่นะคะ ถั่วลิสงป่นอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ น้ำมะนาวก็ต้องใส่นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ บะหมี่แห้งนะต้องมี ลูกชิ้นปลานะคะ เทียมเจียว เส้นหมี่นะคะ เส้นบะหมี่ อันนั้นก็แล้วแต่ความชอบนะคะจะใส่ก็ได้นะคะก็แล้วแต่ว่าความชอบของแต่ละคนนะคะเย็นตาโฟ ต้องมีซอสแดงนี่ต้องใส่อยู่แล้วนะคะถึงจะเป็นเย็นตาโฟนะคะ น้ำซุปนะก็ต้องมีนะคะ ซอสแดงกับน้ำซุปต้องมีนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ต้องมีนะคะ เลือดหมู นะคะผักบุ้งอันนี้ ความชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ขีดได้นะคะ ผักบุ้งก็ขีดได้เหมือนกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ หมูสับนะคะต้องมีหมูสับ ลูกชิ้นกุ้งก็ได้นะคะขีดเลยค่ะถั่วงอกอย่างนี้ก็ได้นะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวสำคัญนะคะต้องมีนะคะ น้ำมะนาวนะคะต้มยำต้องมีน้ำมะนาวก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ส่วนถั่วลิสงนะคะก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 7 เขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยคำที่กำหนดนะคะมีคำที่กำหนดมาให้นะคะ ตัวอย่างนะคะมะนะคะ มะม่วงกระบองนะคะประชุมนะคะมีคำกำหนดให้มะ มากมายนะคะมะขามนะคะ มาเอามะขามขออามอขามนะคะ มะไฟก็ได้นะคะ มะเขือก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ ไม่ได้กำหนดนะคะแต่ขอให้มีคำว่ามะนะคะไม่ได้ เอาตามนี้ก็ได้นะคะจะเอาคำอื่นก็ได้นะคะ ไม่เจาะจงนะคะแต่ขอให้มีคำว่ามะ มะขามมะไฟ ค่ะ มะลินี่ก็ได้นะคะ มะเขือ นี่ก็ได้นะคะ มะกรูด มะนาวแล้วแต่นะคะ ตัวอย่างสองคำนะคะต่อไปค่ะ กระนะคะ ตัวอย่างกระบองนะคะ กระดาษก็ได้นะคะ กระสอบ กระดานก็แล้วแต่นะคะ กระป๋องอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างสองคำนะคะต่อไปค่ะ ประชุมนะคะอันนี้เขาให้มาสองคำอันนี้ตัวอย่าง ประตูก็ได้นะคะจะเขียนว่า ประตูประชาก็ได้นะคะ ประชุม ประธานนะคะประชุมมีประธานอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ค่ะอันนี้ตัวอย่างที่ยกให้มานะคะ ไม่เอาตามนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 8 เลือกคำในวงเล็บเติมประโยคให้ได้ใจความนะคะ ข้อ 1นะคะจุดจุดบุ้ง มีวิตามินนะคะจุดจุดเติมนะคะ มันมีวงเล็บมาให้นะคะเขามีวงเล็บมาให้ ผัด ผัก ผับนะคะ มันต้องเป็นผักนะคะ ผักก็คือผักบุ้งนั่นเองมีวิตามินนะคะ วิตามินนะคะผักบุ้งเราก็เติมเอาคำว่าผักมาเติม ในช่องว่างนะคะขออากอผักนะคะต่อไปข้อ 2 ค่ะขบวนช้างมาถึงจุด จุดๆนะคะเติม เว้นไว้พบนะคะจุดพบจุดแล้วจุด จุด แล้วก็เว้นไว้แล้วก็พบนะคะมันมีคำว่านัด นับ นัดนะคะเราก็นำคำว่านัดนะคะนอหนูนะนออะดอนัดมาเติม ขบวนช้างมา นัดพบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ3ลุงวัน เว้นไว้นะคะ เว้นช่องว่างไว้ลุงวันมาชวนเด็กๆไปเที่ยวนะคะ คำที่ให้มาในวงเล็บคำว่า หัน หัก หับ นะคะ ลุงวันหันนะคะ กริยาหันไปมองนะคะ หออะนอหันนะเอาคำว่าหันมาเติมก็จะสมบูรณ์นะคะลุงวันหัน มาชวนเด็กๆไปเที่ยวนะคะ ในเนื้อเรื่องนะคะตามเนื้อเรื่องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ4น้ำใส เว้นไว้นะคะแล้วก็เย็นตาโฟนะคะ เว้นช่องไว้ให้เติมนะคะน้ำใส แล้วก็เย็นตาโฟมีคำว่า สั่ง สันสัก นะคะสั่ง สันสักเราเอาคำว่าสั่งนะคะซออะงอซังไม่เอกสั่ง มาเติมนะคะ เติม สมบูรณ์แล้วนะคะน้ำใสสั่งเย็นตาโฟนะคะ น้ำใสสั่งเย็นตาโฟนะคะต่อไปค่ะ ข้อ5ที่ธนาคารอากาศเย็นเพราะ มีเครื่อง จุดๆอากาศนะคะ วงเล็บให้มาคำว่า ปรับ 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 นะคะ ปรับปรับปรับนะคะ ที่ธนาคารอากาศเย็นเพราะมีเครื่องนะคะเครื่องนะคะ ปรับ เครื่องปรับ อากาศนะคะ ตรงกลางนะคะคำว่าปรับเอาคำว่าปรับไปเติมนะคะสมบูรณ์นะคะ ที่ธนาคารอากาศเย็นเพราะมีเครื่องปรับอากาศ ต่อไปค่ะ ข้อ 9 ค่ะ อ่านบทร้อยกรอง และเลือกคำที่มีหอนำนะคะ คำที่มีหอนำนะคะ และคำที่มีอักษรนำมีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะ เขียนลงในช่องว่างนะคะ ไข่หวานคือขนม คนแอบชม อร่อยยิ่ง ใบหน้างดงามจริง หลายคนวิ่งหนีหมีดำ ผ้าไหมตัดชุดใหม่ หมอไปไหน ให้จดจำ หมอนอิงฉลาดทำ สินค้านำของชุมชนนะคะ ขีดเส้นใต้เลยนะคะ หวานนะคะหอวอานอหวานนะคะ ขนมขอนอโอมอขนมนะคะ อร่อยนะคะ อรอยโทษนะคะอรอยอร่อยไม่เอกอร่อยนะคะ อรอยอร่อยไม่เอกอร่อยนะคะคำว่าอร่อย ต่อไปค่ะ หอนออาหนาไม่โทหน้าขีดเส้นใต้ไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ หอรออายอหลายนะคะ ต่อไปค่ะ หอนออีหนีนะคะ ต่อไปหอมออีหมีนะคะ ต่อไปค่ะ หอมอไอไหมนะคะ ขีดเส้นใต้เลยค่ะ หอมอไอไหมไหมไม่เอกใหม่นะคะขีดเส้นใต้ค่ะ หอมออหมอค่ะ ต่อไปค่ะ หอนอไอไหน หอมออนอหมอนค่ะชอรออาดอฉลาดค่ะชอรออาดอฉลาด ค่ะครบถ้วนนะคะ อันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อรอยอร่อยไม่เอกอร่อยนะคะ ส่วนคำอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คำควบนะคะควบไม่แท้อันนี้ไม่ใช่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 คำนะคะทีนี้แยกนะคะ แยก คำที่มีหอนำนะคะ คำที่มีหอนำ ที่เราเขียนขีดเส้นใต้ไว้นะคะ หอวอานอหวานนะคะนำลงมาเขียนข้างล่างนะคะ หอนออาหนาไม่โทหน้านะคะ หอรออายอหลายนะคะ หอนออีหนี หอมออีหมี หอมอไอไหม หอมอไอ ไหมไม่เอกใหม่ หอมอหมอนะคะ หอนอไอไหนนะคะ หอมอนอหมอนนะคะที่เรา ที่มีหอนำนะคะ หวาน หน้า หลาย หนี หมี ไหม ใหม่ หมอ ไหน หมอนนะคะนำมาเติมนะคะ นำมาเติมคำที่มีหอนำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่มีเสียงอะ แต่ไม่มีรูปอะนะคะ คำที่มีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะนะคะ ขนมนะคะ เอามาเติมเลยนะคะ ขนมขอนอโอมอขนมนะคะ ขนม มาเติมค่ะ ขอนอโอมอขนม ต่อไปค่ะอร่อยนะคะ คำนี้นะคะ อรอยอร่อยไม่อีกอร่อยนะคะมาเติม อร่อยนะคะ ต่อไปค่ะฉลาดนะคะชอรออาดอฉลาดชอรออาดอฉลาดนะคะนำมาเติมนะคะ มี3คำนะคะ คำที่ออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะนะคะมี3คำนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ10แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ ข้อ1ฉันให้เงินน้อง หรือจะแตกต่างจากตรงนี้ก็ได้นะคะขอให้มี ประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ต่อไปค่ะ ธุระ พี่ไปทำธุระที่ธนาคาร นี้ก็ได้นะคะ ไปค่ะหนังสือฉันชอบอ่านหนังสือนะคะ ประธานนะคะ คนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ได้นะคะ กริยาแล้วก็กรรมมารองรับนะคะมีเงิน ธุระหนังสือจะต้องมีคำที่กำหนดให้อยู่ในนั้นนะคะในประโยค ตามข้อนะคะ ข้อ1ก็คำว่าเงินก็อยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ธุระนี่นะคะหนังสือนะคะถึงจะถูกต้องนะคะ คำที่กำหนดให้แต่งตามนะคะ ไม่ตามนี้ก็ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตามความเหมาะสมตามความชอบนะคะ ขอให้ประโยคสมบูรณ์ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะข้อ11คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ ส่งเพื่อนเข้าปางช้างก็คัดเลยนะคะส่งเพื่อนเข้าปางช้างคัดเลยนะคะ ต่อไปค่ะแสนอ้างว้างอาลัยหาคัดเลยค่ะแสนอ้างว้างอาลัยหา ต่อไปค่ะ น้ำใสและภูผาคัดเลยนะคะน้ำใสและภูผาต่อไปค่ะ เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์ เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์นะคะคัดตามเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เพื่อนช้างคงโศกเศร้า คัดเลยนะคะเพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลาก่อน ท่าทางเหงาต้องลาก่อน เหลียวมาจำลาจรเหลียวมาจำลาจรคัดเลยค่ะ ขออวยพร ให้โชคดีนะคะขออวยพรให้โชคดีนะคะ ขออวยพรให้โชคดีคัดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะคัดให้สวยงามแล้วก็อ่านนะคะ ทีนี้มาอ่านนะคะ ส่งเพื่อนเข้าปางช้างแสนอ้างว้างอาลัยหา น้ำใสและภูผาเช็ดน้ำตาใจอาวรณ์ เพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลาก่อน เหลียวมาจำลาจร ขออวยพรให้โชคดี ค่ะ ค่ะแบบฝึกหัดที่5นะคะแบบฝึกหัดที่5ครบถ้วนนะคะ ครบทุกหน้าแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนทำแบบฝึกหัดจะต้องอ่านเนื้อเรื่องชีวิตใหม่นะคะ ถ้าเราทราบรับทราบ เนื้อเรื่องแล้วนะคะอ่านแล้วนะคะทบทวนอ่านแล้วนะคะเราก็จะสามารถทำ แบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะคะ วันนี้ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ